สวัสดีครับ ก็ไม่เจอกันนาน หลายเดือนแล้วครับผม นะเป็นเดือนละที่ไม่ลงคลิปนะครับผมเพราะว่า ไม่มีเวลาทำพวกบอนไซมะพร้าวครับผมนี่ครับ มะพร้าวผมตุยไปหลายต้นละนะไม่รอดนะครับผมมาอยู่บ้านนะครับ แต่ก็มี กบ นะครับผมเลี้ยงกบช่วงต้นปีครับผมต้นปีก็ทำลูกออสขายนะครับ ขายลูกออสในช่วงต้นปีนะครับผม แต่ว่าอันนี้เป็นกบที่เหลือจากการขายลูกออสนะผมเนี่ยคือลูกออสเป็นบางส่วนที่เหลืออยู่นะครับ ก็เลย เลี้ยงไว้ กินแล้วก็ไว้จำหน่ายนะครับผม อันนี้เป็นกบชุดเดือน กันยา นะครับเป็นชุดเดือนปลายๆกันยานี่นะครับผม นี่ครับกันยาตุลานี่แหละครับก็เริ่มโตแล้วนะครับผม นี่ครับเป็นชุดสุดท้ายครับที่เราเพาะลูกออสขายนะครับ อันนี้เหลือลูกออสไว้กินเองนะครับ มันก็เลยโตนะครับผม ประมาณปีใหม่ ก็จะตัวใหญ่ละเพราะว่าอันนี้มัน ก็ไซส์พอกินแล้วครับไซส์เริ่มกินได้แล้วนะแต่ว่าปีใหม่จะ ใหญ่กว่านี้ นะประมาณก่อนปีใหม่ นะครับมันจะใหญ่กว่านี้ครับมันจะตัวใหญ่เลยครับ ตัวพอกินเลย แต่ว่านี้ก็พอป่นนะผมพอป่น แต่เป็นไซส์กลางอยู่ครับไซส์กลางนะ ไซส์กลางนะครับผมก็ มี2บ่อนะครับที่ จำหน่ายได้แล้วก็อีกบ่อหนึ่งเป็นอีก บ่อหนึ่งไม่ใหญ่เท่านี้ครับประมาณ 100 ตัวอีกบ่อหนึ่งนะอยู่ฝั่งโน้นนะครับผม นะครับสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ นาจานนะผมก็คือกบนาผสมกบจานครับ กบนาผสมกบจานก็คือกบ ตัวพ่อตัวผู้ที่เป็นกบนานะครับผม ส่วนตัวเมียเป็นกบจาน นะครับ ได้ลูกมาจะเป็นกบผสมนะครับผมนะครับ ผสม2จังหวัด นะครับผมเป็นกบอุดรแล้วก็นครพนม นะครับเอามาผสมกัน ให้มันแข็งแรงครับผม เพราะว่าถ้ามันเป็น คอกเดียวกันเนี่ย มันจะอ่อนแอ นะครับมันจะเป็นโรคง่ายนะครับ ทำการ ไขว้ผสมสายพันธุ์นะครับถ้าเราเลี้ยงกบ ให้มันแข็งแรงครับผม นะครับ เพราะว่ากบที่มันเป็น บ่อเดียวกันทับกันออกมาแล้วเนี่ยมันจะ อ่อนแอครับมันจะ แบบไม่ทานโรคครับผมมันไม่ต้านทานโรคครับมันอ่อนแอมากนะครับ สำหรับมือใหม่ที่จะเพาะพันธุ์กบนะครับ ที่เป็นมือใหม่จริงๆนะ ให้เราทำการหากบที่อื่นมาผสมด้วยนะครับ เอามาไขว้ผสมสายพันธุ์ ไม่ให้มันเลือดชิดนะครับ มันจะแข็งแรง แล้วก็ ไม่ป่วยง่าย คือมันจะไม่ตุยนะครับผม มันจะแข็งแรงกว่าที่มันเป็นคอกเดียวกันนะครับผม เราต้องไขว้สายพันธุ์นะครับ มันจะแข็งแรงนะครับ มันก็จะเวลาเป็นโรคมันก็จะไม่เป็นครับ มันจะไม่ป่วยง่ายนะครับ อันนี้เป็นการเลี้ยงท้าทายหน้าหนาวนะครับผม ถามว่าหน้าหนาวเลี้ยงได้ไหม เลี้ยงได้ครับผม แต่ว่ามันจะตัวช้ากว่าหน้าฝน